ผมเองนะครับได้มีส่วนเคยถวายการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับปีสามห้านะครับท่านมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จหมู่บ้านกันดารทอดพระเนตรความกันดารของหมู่บ้าน แล้วก็ประทานความช่วยเหลือ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านเสด็จที่บ้านดงนาอำเภอศรีเมืองใหม่ เป็นหมู่บ้านบนเขาต้องเดินเท้า มันก็ต้องไปทางเรือ สมเด็จพระเทพท่านก็เสด็จประทับเรือของหน่วยปฏิบัติการลำตามลำน้ำโขง ตอนนั้นผมเองเป็นในอำเภอพื้นที่อยู่ก็ได้มีการถวายรายงานโครงการพระราชดำริ คือโครงการอาหารกลางวัน โครงการเสริมไอโอดีน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านก็เสด็จอีก คราวนี้ท่านเสด็จสองหมู่บ้าน คือบ้านงวนขามบ้านนี้เป็นบ้านบนเขาอย่างเดียวต้องเดินเท้าอย่างเดียวเลยครับนะแล้วก็อีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านดงนาที่เคยเสด็จเมื่อปีปีสามห้า บ้านงวนขามนี่ท่าน ทรงโปรดเป็นกรณีพิเศษก็คือเสด็จโดยพระบาท เดินเท้าจากเชิงเขาที่บ้านหงหลวงขึ้นไป ประมาณสี่ชั่วโมง สำหรับสองหมู่บ้านนี้คล้ายๆกันก็คือว่าเป็นบ้านกันดาร ชาวบ้านก็ไม่มีอาชีพอื่นนอกจากหาของป่าหรือว่าหมู่บ้านดงนาที่ติดติดแม่น้ำโขงก็หาปลาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานการศึกษาแห่งชาติ สมเด็จพระเทพก็ประทานความช่วยเหลือก็คือโครงการอาหารกลางวัน โครงการ โรงเรียนทางไกลนะครับ รวมทั้งเสริมไอโอดีน พวกบุกไม้สวนครัวเลี้ยงสัตว์ในโรงเรียนนะครับอันนี้เป็นเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมา จนกระทั่งหลังสุดเมื่อปีนี้เองนะครับวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา ท่านก็เสด็จอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นผมพ้นราชการแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปถวายการรับเสด็จพระองค์ท่านก็จำได้เลยครับ ผมคิดว่าพระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาและน้ำพระทัยต่อสองหมู่บ้านนี้นะครับ ท่านทรงมีรับสั่งว่า สองหมู่บ้านนี้น่าสงสารเขานะไม่มีใครไปคอยดูแลเขาเพราะมันกันดาร เพราะนั้นต้องเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษหน่อย ขอพระองค์จงทรงพระเจริญและเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยตลอดไป